เป็นตอนเกือบสุดท้ายแล้วครับอืม อืม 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 อ่าอ่าโชว์ชับโชว์ชับโชว์ชับ ชับโชว์ชับโชว์ชับโชว์ชับมาขุดแร่ด้วยกันนะเธอ
โอ้ยปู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 นอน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 
อืม
โอ้ยนอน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 
ขุด ขุด
นอนเถอะ
ขุด ใช้ได้
นอน
เออจะ นายทำอะไรของนายเออจะ อืมอันนี้ว่ะไม่ใช่
โอ้ย
อันนี้ว่ะไม่ใช่ นี่อ่ะเออก็ไม่ใช่นะเออ อืม เออ วิ่งหนีแล้ว ข้าคือสตาร์กบนะครับ นี่เราจะเต้น ข้าเป็นของเจ้าข้าคือสปิด เออเต้นเต้น ให้เจอแล้วสักที เลสโตน ได้แล้ว yes.